อู้สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับอยู่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ว้า หล่อดุดัน สไตล์เรียบๆ เจ้าขุนเงิน โอ้กันชนก็เสร็จเมื่อคืนครับ ผมได้อัพคลิปลงเมื่อเช้าแล้วนะ เจ๋ว ถือว่าเสร็จเร็วมาก ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ โอ้ แห้งยังเนี่ย โอ้ เป็นแบบคาบุกิเปลี่ยนสีได้ด้วยครับ ดูครับ ป๊าดหล่อมากเลยอ่ะ โอ้วันนี้ช่างทัดนะครับ หมดช่างทัดเป็นคนออกแบบให้นะครับ ดูครับเปลี่ยนสีได้ด้วย อุ้ย อันนี้สีฟ้าคาบุกิสีฟ้าครับ นี่เป็นไง โอ้โห แสบตามากเลยโอ้ ไม่ได้เลย <coughs> ใส่แบต สวยดีนะ ดูดิ สีฟ้า ทำไรอ่ะ โอ้ มาด้วยกันครับ เหลือทำขาจับไฟ ขาจับไฟ บังฝุ่นกลาง เรียบร้อยครับ เจ๋วเลย เอ้ยแล้วตรงนี้นี่หว่า ยังไม่ได้ใส่กรอง ภายในก็ ยังไม่ได้ทำครับ ภายในยังไม่เสร็จ Daylight เป็นไง อันนี้ในกล้องมันวิ่งนะ แต่ตามจริงมันไม่ได้วิ่งนะครับ เฮ้ยแต่วิ่งแบบนี้มันก็เท่ดีนะครับ ดูดิ เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าดู อันนี้ไฟต่ำ ไฟต่ำครับ จะลองไฟสูงครับไฟสูง นี่ไฟสูง ไฟสูงจะเป็นตัวนี้นะครับ โอเคครับถือว่าใช้ได้เลย สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้เป็นกุญแจคีโม ดูยังไงเป็นคีโม นี่เจฟังชิปครับ หายแล้วสวยเลย ฝั่งนี้ก็จะคาบุกิเหมือนกันครับ สุดยอด เหลือ ทำไมมัน มันไม่ค่อยลื่นนะเลสเนี่ย น่าจะโดนแลกเกอร์นะครับ การจับไฟก็อันนี้เป็นไฟใช้ขาเดิมแต่ว่ากันชนแปลง กันชนจะแปลงเป็นขาตัวนี้ครับนี่ จับข้างในกันชนเลย ตัวนี้ ต่อต่อตัวนี้แล้วก็ขึ้นไป จับกับน็อตที่กันชนให้มา จะเป็นตัวนี้นะ สำหรับใครที่อยากแปลงก็ต้องมันต้องซื้อขาเยอะนะครับก็ผมว่านะ ผมว่าถ้าจะแปลงก็ <laughs> ก็ ก็ต้อง แบบ ทำใจหน่อยเพราะว่าของแต่ละอย่างมันก็แพง ของมือสองก็ไม่มีครับมีเป็นมือหนึ่งมีแต่เป็นของ พี ซี วาย ของอะไรอย่างนี้ของเก่านอกไม่มีนะครับขา ขาพวกขาไฟพวกอะไรเก่านอกไม่มีนะ มีแต่งาน พี ซี วาย อะไรอย่างนี้ แข็งมากเลย อันนี้กันชนยังไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะเลยนะครับนี่เป็นขาเดิมที่เขาให้มา เรามาแปลงเอา ไฟก็ ตรงรุ่นกันชนก็ แปลงนิดนิดเดียวนะครับแปลงนิดเดียว บังฝุ่น บังฝุ่นมันก็ ใหญ่หน่อย ยังไม่ได้ทาสีนะ ต้องทาสีก่อน บังฝุ่นกลาง ฝุ่นหน้าใหญ่กว่านิดเดียว ตรงนี้เราก็แปะเลสนะครับแปะเลส มันก็จะเห็นคาบุกิ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้โคตรสวย โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชม คาบุกิเปลี่ยนสี นี่มันก็บังฝุ่นท้ายก็ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่ำกว่าข้างหน้าหน่อย ก็ได้อยู่นะถือว่าสวยอยู่สวย ลองกด ขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ขาล่างก็เป็นเหล็ก เหล็กเอ่อ หน้าสามหรือเปล่า ยื่นออกมาจากรถนิดหนึ่งนะครับเหล็กนี้นิดเดียว นิดเดียว ยื่นออกมาเท่าตัวนี้แหละ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เสียทรง ขัดแล้ว เหลือแต่ฝาครอบยังไม่ได้ขัดเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะใส่เป็นท่อแฝดห้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเราจะต้องรอก่อนนะครับรอท่อมานะครับอืม ข้างหน้าก็ อืม อุ้ยแต่เคยยังไม่แห้งครับ โอ้ เคยยังไม่แห้ง นิดเดียวดีนะไม่จับ เหลือพ่นชิ้นนี้ แคปเลตก็เงาเงาอยู่นะพอได้อยู่ นี่ก็มองฝุ่นฝั่งนี้อ่ะผมคือผม มัน เป็นทุกคันนะ เป็นทุกคันสำหรับ แบบเนี้ยมันติดกรองอ่ะมันถอดยากอ่ะมันต้องงอวังฝุ่นเป็นทุกคันครับเป็นทุกคัน ไม่มีคันไหนไม่กล้าที่ใส่วังฝุ่นแล้วไม่เป็นนอกจากว่าใส่ตรงนี้แต่ใส่ตรงเนี้ยมันไม่สวย มันต้องไปตัดเว้าวังฝุ่น ตัดเว้า ไม่สวยไง เฮ้ยนี่โดนอะไรวะ ตกใจหมดเลย นี่ต้องเช็ดครับต้องเช็ด สีก็ได้อยู่สวย เนียนครับ บันไดไม่ต้องใส่หรอก เอาเงี้ยสวยกว่าสะอาดกว่าด้วย ต้องขัดฝาครอบครับ เปิดประตูมันก็จะชน ชนนิดเดียว ชนไฟนะครับ แต่ก็ดีดีกว่าชนตรงเนี้ย ไฟนี้มัน ยังซื้อเปลี่ยนง่ายกว่าแต่ตรงเนี้ยทำต้องซ่อมสี เวลายกหัวก็อย่าไปเปิดครับ โลโก้แดง ยังไม่ได้ใส่น็อตเลย มาชมฝั่งนี้กันบ้าง ติดหรือเปล่า ติดไฟครับ ได้อยู่ ผ่านผ่าน โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ